สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพุธที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง กัน โอเค สำหรับยูโรนะครับ ไปดู Trade Setup นิดนึงของเมื่อวานนี้ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ ก็บอกไว้แล้วว่าอยู่ที่ว่าราคานั้นจะขึ้นไปข้างบนก่อน หรือลงมาด้านล่างก่อนนะครับ เพราะต้องไม่ลืมเราเทรดอยู่ใกล้กับ larger time frame balancing area low นะครับ เมื่อวานนี้ลงมาถึงแถวๆนี้ ใกล้กับ balancing low ของ สิบหก วันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเข้าใกล้กับ good trade location สำหรับ buyer มากเกินไปในการที่จะ short ถ้าหากว่าราคาไม่ได้ pull back กลับขึ้นด้านบนก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเห็นว่ามัน balancing อยู่นี่พักหนึ่งนะครับ pull back ขึ้นไปไม่ถึง resistance zone ด้านบนด้วยซ้ำ หลังจาก balancing ปุ๊บ มัน break down ลงมา ถ้าใครจะเทรด setup ย่อยอ่ะ อย่างที่บอกแล้วนะครับ พอลงไปใกล้ๆกับ initial support จำเป็นต้อง lock profit ทันที เพราะว่าที่นี่เป็นขอบล่างของ balancing area นี่คือ good trade location สำหรับ buyer นะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องหมายที่ mark หรือว่า trade setup ที่ mark ให้ดูเนี่ย แต่ละวันคือ main trade setup แต่จะมี trade setup ย่อยก็แล้วแต่นะครับ เพราะจริงๆ เทรดได้ เช่น break down ลงมา pull back กลับขึ้นไป test area balancing stop loss วางไว้เหนือ balancing นะครับ จากนั้น target คือ initial support ก็ได้ แต่ก็อย่างที่บอกต้อง lock profit เร็ว เพราะที่นี่คือโอกาสในการเข้าเทรด long side นะครับ ที่ initial support โดยพอราคานั้น back กลับขึ้นไป test area breakdown เราจะ scale out ที่นี่ก็ได้ แต่ target หลักนะครับ นั่นก็คือที่ pre market resistance และ yesterday V P O C ศูนย์หนึ่งเก้าสี่แปด นะครับ แต่เราจะไม่ short กลับลงมา นั่นเป็นเพราะว่า move นี้ที่ move ขึ้นไป เราจะเห็นว่ามันแทบจะไม่ pull back เลยนะครับ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมแบบนี้ดูเหมือนจะเป็น stronger buyer กลับเข้ามา active เพราะฉะนั้นเราจะไม่ short สวนโมเมนตัมแบบนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเมื่อวานนี้ก็น่าจะมี trade setup เดียวซึ่งเป็น main trade setup คือการเทรด long side ที่ initial support นะครับ โอเค กลับมาสู่วันนี้ fail breakout pattern จบแล้วนะครับ โดยการที่ตลาดนั้นลงไป test balance low ของ larger time frame balancing area แต่ถึงแม้ fail breakout pattern จะจบ แต่ one time framing down ใน daily ยังไม่จบนะครับ เพราะว่าตลาดนั้นไม่สามารถกลับขึ้นไป break high ของวันก่อนหน้าได้ ซึ่ง high ของวันก่อนหน้าอยู่ไกลมากนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกอะไรที่ราคานั้นจะขึ้นไปไม่ถึง เพราะฉะนั้นต้องมาดูวันนี้นะครับว่า buyer ที่ buy จาก balance low ที่นี่กลับขึ้นไปเนี่ยคำถามคือเป็น stronger buyer หรือว่า larger time frame buyer กลับเข้ามา active หรือเป็นเพียงแค่ reaction เฉยๆ ของ seller ที่ sell ลงมาแล้ว lock profit ที่นี่นะครับ การ lock profit ก็คือการ buy นั่นเอง เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกที่ราคา pullback เพราะฉะนั้นดูวันนี้นะครับว่าจะเป็น stronger buyer หรือว่าเป็น weak buyer ถ้าเป็น stronger buyer เราจะเห็นว่า high ของเมื่อวานนี้อยู่ใกล้ใกล้แค่นี้เอง ถ้าเป็น stronger buyer ราคาควรที่จะต้องจบ one time framing down on daily นะครับ โดยการที่ break ขึ้นไปเหนือ yesterday high แต่ถ้าหากว่า yesterday high อยู่ใกล้ๆแค่นี้แล้ว break ขึ้นไปไม่ได้ เราก็จะสงสัยว่า move นี้ที่กลับขึ้นไปเป็น weak buyer นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น weak buyer แบบนี้ ราคาอาจจะต้องลงไปต่ำกว่านี้ เพราะ buyer อาจจะรออยู่ด้านล่างก็ได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นต้องดูถึงแม้ว่า daily นะครับจะเป็น one time framing down แต่ short term bias เนี่ยมันไม่ได้เป็น bearish มันเป็น neutral bearish โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าราคานั้น break high ของเมื่อวานนี้แล้วจบ one time framing down on daily bias จะต้องปรับเป็น neutral ทันที การที่ตลาดนั้นจบ one time framing down ไม่ได้แปลว่าจากนี้ไปมันจะขึ้นนะครับ แต่มันจะเปลี่ยนจาก imbalance phase กลายเป็น balancing phase นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรสำหรับทองคำนะครับ Market Context ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยทั้งสิ้น แล้ว Trade Setup ของเมื่อวานนี้ก็จะเรียกว่าไม่มีก็ได้นะครับ เพราะว่า range แคบมากๆ Balancing อยู่แถวๆนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย Market Context ยังไม่เปลี่ยน แต่ด้วยความเป็นจริงที่ว่าราคานั้นยังโฮอยู่ใต้ Area Breakdown ของ Balancing สี่ วันนี้ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าใน Short Term Seller Control Market อยู่นะครับ ถ้าราคาไม่สามารถเบรกขึ้นไปเหนือ Initial Resistance Zone ได้ ยังมีสิทธิ์ที่ราคานั้นจะลงไปต่อนะครับ โดย Target ของ Seller ก็คือ ขอบล่างของ Balancing สิบสาม วันนี้ แต่ถ้าราคานั้นสามารถเบรกแล้วโฮเหนือ Initial Resistance Zone ของวันนี้ได้ ก็จะมีโอกาสสูงที่จะกลายเป็น Fail Breakdown Pattern ใน smaller time frame นี้นะครับ จากนั้น Buyer น่าจะกลับเข้ามา Active ได้เพิ่มมากขึ้นสำหรับทองคำสำหรับ US สามสิบ ดาวโจนส์นะครับ ไปดู Trade Setup กันนิดนึงของเมื่อวานนี้ ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเราจะเน้นไปที่การเทรด long side เป็นหลัก ก็เพราะว่า Daily Weekly เป็น One Time Framing Up ทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะหา Short Setup โดย Trade Setup ของเมื่อวานนี้นะครับ เราจะเห็นว่าราคาแทบจะไม่ pull back กลับลงมาสู่ด้านล่างเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น support ที่ใกล้ที่สุดมันก็ลงไปไม่ถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง adapt real time เราจะเห็นว่า overnight low อยู่นี่คำว่า overnight ของ US สามสิบ ก็คือตั้งแต่ Asia Session ไปจนถึง Europe Session เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตลาด US เปิด สองทุ่มครึ่ง เท่ากับ แปดโมงครึ่ง Central Time นะครับ ชาร์ตนี้เป็นชาร์ต Central Time เพราะฉะนั้น แปดโมงครึ่งอยู่แถวนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เป็นต้นไปเลยกลับหลังไป เราเรียกว่า overnight session เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า overnight session low อยู่ที่นี่ ราคาเบรกลงไปไม่ได้ เราจำเป็นต้องหาจังหวะในการเข้าเทรด long side ที่นี่นะครับ ถ้าไม่ทันตรงนี้เนี่ย ตอนที่มันขึ้นไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเบรกขึ้นไปเหนือ pre market resistance แล้ว pull back กลับมาที่ mid point V WAP นี่คือโอกาสดีที่สุดในการเข้าเทรด long side โดย target ก็คือตลาดน่าจะ break high ของเมื่อวานนี้ก็คือที่ initial resistance zone นั่นเอง เพื่อรักษา daily one time framing up การรักษา daily one time framing up ก็คือตลาดนั้นต้องทำ higher high ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าพอมัน break high ของเมื่อวานนี้ target ก็คือ resistance zone อันบนนะครับ ที่นี่นั่นเอง สามสี่สองเจ็ดสี่ ถึง สามสี่สามหนึ่งหก นะครับ โดยเราจะไม่ short ต่อให้หน้าตาดูดีขนาดไหนก็ตาม เนื่องจากว่า daily weekly เป็น one time framing up นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นกลับมาวันนี้ เมื่อตลาดนั้นเบรก สามสี่หนึ่งสองเก้าจุดหนึ่งเก้า เท่ากับ เนี่ยครับ monthly กลายเป็น one time framing up ตามไปด้วยแล้ว เพราะฉะนั้นมาถึงวันนี้ daily weekly monthly เป็น one time framing up ทั้งหมดเท่ากับว่า buyer full control market ยิ่งไม่มีเหตุผลใหญ่เลย ในการที่เราจะหา short setup นะครับ เพราะฉะนั้นทำอะไรไม่ได้ ควรรอให้ราคานั้น pull back กลับลงไปสู่ support zone ด้านล่าง หรือถ้ามันไม่ pull back เราก็ต้องใช้ overnight session เป็นหลักนะครับ โดยการที่เราจะหาจังหวะในการเข้าเทรด long side target เหมือนเดิม ก็คือตลาด break high ของเมื่อวานก็คือ initial resistance zone นั่นเอง ขึ้นไปสู่ด้านบนนะครับ ซึ่งด้านบนมี เอช วี เอ็น รออยู่ที่ สามสี่ห้าศูนย์ห้า และที่ resistance zone สามสี่ห้าสี่สอง ถึง สามสี่หกหนึ่งห้า นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือดาวโจนส์ US สามสิบ แล้วทั้งหมดนี้นะครับ คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ